ข้า ขอกราบไหว้คุณพระบิดา และมารดา เลี้ยงลูกเฝ้ารักษา แต่คลอด จึงเป็นคนแต่ คลอดมา จึงเป็นคน แสนยากลำบากกายไม่กินยากลำบากตน ในใจ ให้กังวลอยู่ด้วยลูกทุกเวลาอยู่ ด้วยลูกทุกเวลา ยามกินถ้าลูกร้อง ต้องวางวิ่งมา ยามนอนไม่เต็มตา พอลูกร้องก็ต้องดูพอลูกร้องก็ต้องดู กลัวเรือยุงไรมน กวนการรีบอุ้มชู อดกินอดนอนสู้ ทนลำบากหนักไม่เบาทนลำบากหนักไม่เบา คุณพ่อแม่มากนักเปรียบน้ำนางยิ่งภูเขา แผ่นดินทางหมดเอาเปรียบคุณท่านไม่เท่าท่านเปรียบคุณท่านไม่เท่าท่าน เหลือที่จะแทนคุณของท่านนั้นใหญ่อนันต์ เป็นไว้แต่เรียนธรรมเอามาสอนพ่อผ่อนบุญเอามาสอนพ่อผ่อนบุญ ธรรมที่จริงใจ รู้ไม่เที่ยงไว้เป็นทุน แล้วจึงแสดงคุณให้เห็นจริง ทำนองให้เห็นจริงตามทำนอง นั่นแหละจึงนับได้ ว่าสนองซึ่งคุณนา ใช้ข้าวที่ป้อนมา และน้ำนมที่ดื่มกินและน้ำนมที่ดื่มกิน แทนคุณประการอื่นร้อยพันหมื่นเป็นอาจิน อย่างใด ก็ไม่สิ้นพระคุณนั้น อนันต์เอ่ยพระคุณอันอนันต์เอ่ย อันนี้ก็คือกราบคุณบิดามารดา